บทที่สิบเจ็ด การมีเพื่อนที่มีความรับผิดชอบช่วยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้อย่างไร หลังจากรับราชการเป็นนักบินในสงครามโลกครั้งที่สอง โรเจอร์ฟิชเชอร์ ก็เข้าศึกษาต่อในโรงเรียนสอนกฎหมายแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และใช้เวลา สามสิบสี่ ปีทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญการเจรจาต่อรองและแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง เขาก่อตั้ง Harvard Negotiation Project ขึ้น และทำงานร่วมกับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศ และผู้นำโลกทั้งหลาย ในด้านการรักษาสันติภาพ วิกฤตตัวประกัน และการเจรจาทางการทูต จนกระทั่งในช่วงระหว่างทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นช่วงโลกถูกคุกคามโดยสงครามนิวเคลียร์ ฟิชเชอร์ก็ได้พัฒนาแนวคิดที่อาจนับได้ว่าน่าสนใจมากที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลานั้น ฟิชเชอร์มุ่งมั่นกับการออกแบบกลวิธีที่สามารถปกป้องสงครามนิวเคลียร์ และเขาก็ได้พบความจริงที่เป็นตัวปัญหาอย่างหนึ่งคือ ประธานาธิบดีที่เอาแต่นั่งโต๊ะ สามารถเข้ารหัสปล่อยระเบิดที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านได้ แต่เขาจะไม่ได้เห็นผู้คนล้มตายจริงๆกับตา เพราะอยู่ห่างไกลออกไปนับพันไมล์ ข้อเสนอแนะของผมนั้นค่อนข้างง่าย ฟิชเชอร์เขียนไว้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เอารหัสปล่อยระเบิดใส่ลงในแคปซูลเล็กๆ และฝังแคปซูลนั้นลงในตำแหน่งใกล้หัวใจของอาสาสมัครสักคนหนึ่ง เสมือนอาสาสมัครคนนั้นได้ถือมีดหั่นเนื้อเล่มใหญ่ ในขณะที่อยู่ข้างประธานาธิบดี เมื่อใดที่ประธานาธิบดีต้องการยิงระเบิดนิวเคลียร์ หนทางเดียวที่ทำได้คือ ประธานาธิบดีต้องเป็นคนแรกที่ฆ่าคนเป็นๆด้วยมือของเขาเอง ประธานาธิบดีจะพูดว่า จอร์จ ผมขอโทษนะ แต่มีอีกสิบล้านคนที่จะต้องตาย เขาจะต้องได้เห็นกับตา และรับรู้ว่าความตายเป็นอย่างไร การตายของผู้บริสุทธิ์เป็นอย่างไร เลือดต้องหลั่งรินบนพรมแดงในทำเนียบขาว มันคือความเป็นจริง ที่จะต้องนำกลับบ้านเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ เมื่อผมเสนอความคิดนี้แก่เพื่อนที่ทำงานในตึกเพนตากอน พวกเขาพากันพูดว่า พระเจ้าช่วย นั่นมันโหดร้ายมาก การต้องฆ่าใครสักคน มันอาจจะเปลี่ยนความคิดของประธานาธิบดีได้เลยนะนั่น เขาอาจไม่มีวันยอมกดปุ่มปล่อยระเบิดก็เป็นได้ ตลอดเนื้อหาที่เราได้พูดถึงกฎข้อที่สี่ของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เราได้ครอบคลุมถึงความสำคัญว่าทำอย่างไรเพื่อให้การฝึกฝนนิสัยดีเป็นที่น่าพอใจในทันที ขณะที่คำแนะนำของฟิชเชอร์เป็นความผกผันของกฎข้อที่สี่ซึ่งก็คือ การทำอย่างไรให้เรารู้สึกได้ในทันทีว่า พฤติกรรมหรือนิสัยบางอย่างนั้นไม่น่าพึงพอใจ อย่างที่บอกว่าคนเรามีแนวโน้มจะกลับมาทำพฤติกรรมเดิมซ้ำอีก หากผลของการกระทำนั้นเป็นที่น่าพอใจ คนเรายังมีแนวโน้มที่จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ให้ผลลัพธ์อันเจ็บปวดด้วย ความเจ็บปวดเป็นครูที่ดี ถ้าความล้มเหลวใดเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันจะได้รับการแก้ไข แต่ถ้าความล้มเหลวใดที่ไร้ความเจ็บปวด คนเราก็จะเพิกเฉยต่อความล้มเหลวนั้น ยิ่งความผิดพลาดนั้นส่งผลทันทีทันใด และให้บทเรียนหนักเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเรียนรู้จากมันได้เร็วขึ้นเท่านั้น ผลการตรวจสอบงานประปาที่ไม่ได้เรื่องเป็นการบังคับให้ช่างประปาต้องทำงานให้ดียิ่งขึ้น โอกาสที่ลูกค้าจะไม่กลับมาอีก ทำให้ร้านอาหารต้องทำอาหารที่ดีมีคุณภาพ ผลร้ายจากการตัดเส้นเลือดผิดทำให้หมอผ่าตัดยิ่งต้องเชี่ยวชาญเรื่องกายวิภาคของมนุษย์เป็นอย่างดี และผ่าตัดอย่างระมัดระวัง เมื่อผลที่ตามมานั้นร้ายแรง คนเราจะเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ยิ่งความเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันใดมากเท่าไหร่ พฤติกรรมนั้นยิ่งมีแนวโน้มที่จะทำน้อยลงเท่านั้น ถ้าคุณอยากป้องกันไม่ให้เกิดนิสัยแย่ๆ และกำจัดพฤติกรรมไม่ดีแล้วแล้วก็ การสร้างบทเรียนราคาแพงให้เห็นในทันที เป็นวิธีการที่เยี่ยมมากในการลดโอกาสเกิดพฤติกรรมเช่นนั้นอีก เราทำกิจวัตรบางอย่างที่ไม่ดีซ้ำๆ เพราะมันทำให้เราพอใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จึงเป็นเรื่องยากที่จะเลิกทำ หนทางดีที่สุดที่ผมรู้ในการเอาชนะสถานการณ์เช่นนี้คือ ต้องให้เห็นบทลงโทษอันเกิดจากการทำนิสัยที่ไม่ดีนั้นให้เร็วที่สุด ต้องไม่ให้มีช่องว่างระหว่างการกระทำกับผลที่เกิดขึ้น ทันทีที่ผลของการกระทำแสดงให้เห็นอย่างทันที พฤติกรรมนั้นๆจะเริ่มเปลี่ยน ลูกค้าจะจ่ายหนี้ตรงเวลาขึ้นเมื่อถูกเรียกเก็บค่าปรับจากการจ่ายหนี้ล่าช้า นักเรียนจะมาเข้าเรียนสม่ำเสมอ หากเวลาเข้าเรียนมีผลต่อเกรด คนเราจะหาวิธีเอาตัวรอดจากความรู้สึกเจ็บปวดเล็กๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อเขาในทันที แน่นอนว่ามีข้อจำกัดในวิธีการเช่นนี้ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าการลงโทษส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วล่ะก็ ความรุนแรงของการลงโทษนั้นต้องสอดคล้องอยู่ในระดับเดียวกัน กับพฤติกรรมที่เรากำลังพยายามจะปรับให้ถูกต้องด้วย เพื่อให้เกิดประสิทธิผลที่ดี บทเรียนจากการผัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่ยอมลงมือทำเสียที จะต้องหนักหนากว่าการลงมือทำพฤติกรรมอันพึงประสงค์นั้นๆ ดังนั้นเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพดี ผลจากความขี้เกียจออกกำลังจะต้องหนักหนาสาหัสกว่าผลจากการออกกำลังกาย การโดนปรับเพราะสูบบุหรี่ในร้านอาหาร หรือการโดนปรับจากการไม่แยกขยะรีไซเคิล เป็นผลลัพธ์จากการกระทำที่ไม่ดีของคุณ พฤติกรรมจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อ บทลงโทษที่ได้รับนั้นเจ็บปวดมากพอ และต้องบังคับใช้ได้จริง ต้องขอบคุณที่มีวิธีการตรงๆ เพื่อสร้างบทเรียนให้กับพฤติกรรมแย่ๆ ได้แบบทันทีทันใด และนั่นถือเป็นเสมือน พันธสัญญาในการสร้างนิสัยหรือพฤติกรรมครับ พันธสัญญาในการสร้างนิสัย กฎหมายใช้เข็มขัดนิรภัยผ่านการบังคับใช้เป็นฉบับแรกในมหานครนิวยอร์ก เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เวลานั้นมีคนอเมริกันเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่คาดเข็มขัดนิรภัยเป็นประจำ แต่ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ภายใน ห้า ปี เกินครึ่งประเทศ บังคับใช้กฎหมายเข็มขัดนิรภัย ปัจจุบันการคาดเข็มขัดนิรภัยถูกบังคับใช้โดยกฎหมายใน สี่สิบเก้า รัฐจาก ห้าสิบ รัฐ และก็ไม่ใช่เพียงกฎหมาย จำนวนประชาชนที่คาดเข็มขัดนิรภัยก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน ในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ชาวอเมริกันมากกว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขึ้นรถ ซึ่งภายในแค่ สามสิบ ปี พฤติกรรมของคนนับล้านล้านเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง กฎหมายและกฎระเบียบวินัยต่างๆ คือตัวอย่างของวิธีที่รัฐสามารถใช้เปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเรา โดยการสร้างข้อตกลงทางสังคม ในสังคมหนึ่งๆนั้น เราตกลงร่วมกันว่า จะปฏิบัติตามกฎกติกาที่มี และบังคับใช้ร่วมกันทั้งกลุ่ม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีกฎหมายใหม่ออกมา ก็จะส่งผลต่อการแสดงพฤติกรรมของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการบังคับให้คาดเข็มขัดนิรภัย การห้ามสูบบุหรี่ในร้านอาหาร การบังคับให้ใช้กระบวนการรีไซเคิล นี่เป็นตัวอย่างพันธสัญญาทางสังคม เพื่อควบคุมและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา โดยกลุ่มทางสังคมได้ตกลงที่จะปฏิบัติร่วมกันตามแนวทางหนึ่งหนึ่ง และถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกลงโทษ เช่นเดียวกับที่รัฐใช้กฎหมายเพื่อช่วยควบคุมการปฏิบัติหน้าที่และความรับผิดชอบของประชาชน คุณเองก็สร้างพันธสัญญาเพื่อควบคุมตัวเองให้มีหน้าที่ความรับผิดชอบได้เหมือนกัน ซึ่งอาจเป็นข้อตกลงที่เป็นคำพูด หรือลายลักษณ์อักษรก็ได้ โดยคุณให้คำมั่นว่าจะฝึกฝนนิสัยหรือทำพฤติกรรมใดๆ และจะยอมรับโทษหากไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาดังกล่าว จากนั้นให้คุณหาเพื่อนสักสองสามคนมาเซ็นชื่อเป็นพยานลงในพันธสัญญานั้น ไบรอัน แฮร์ริส นักธุรกิจจากเมืองแนชวิลล์ รัฐเทนเนสซี เป็นคนแรกที่ผมเห็นเขาใช้เทคนิคนี้กับตัวเอง หลังจากที่ลูกชายเกิดได้ไม่นาน แฮร์ริสก็ตระหนักว่าตัวเองต้องการลดน้ำหนัก จึงได้ร่างพันธสัญญาปรับพฤติกรรมใหม่ขึ้นมา โดยมีตัวเขา ภรรยา และเทรนเนอร์รับทราบร่วมกัน สัญญาฉบับแรกมีใจความว่า เป้าหมายที่หนึ่งของไบรอันระบุว่า ในไตรมาสแรกของปี คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ต้องกินอาหารที่ถูกหลักอนามัยอีกครั้ง เพื่อจะได้รู้สึกดีขึ้น ดูดีขึ้น และบรรลุเป้าหมายระยะยาวที่น้ำหนักตัว สองร้อย ปอนด์ โดยมีไขมันในร่างกายอยู่ในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนท้ายของข้อตกลงนี้ แฮร์ริสเขียนแนวทางเพื่อบรรลุผลลัพธ์ที่ตั้งเป้าไว้ ดังนี้ เฟสหนึ่ง กลับไปเคร่งครัดกับการกินอาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำในไตรมาสหนึ่ง เฟสสอง เริ่มโปรแกรม macronutrient ติดตามพฤติกรรมการกินสารอาหารหลัก โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน อย่างเคร่งครัด ในไตรมาสสอง เฟสสาม กรองข้อมูลและเขียนบันทึกรายละเอียดการกินอาหาร รวมทั้งโปรแกรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ในไตรมาสสาม สุดท้าย เขาเขียนบันทึกการปฏิบัติตัวในแต่ละวัน ที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่น บันทึกรายการอาหารทุกอย่างที่กินเข้าไปในแต่ละวัน และชั่งน้ำหนักทุกวัน จากนั้นเขาก็เขียนบทลงโทษตัวเองหากฝ่าฝืน ดังนี้ หากไบรอันไม่ปฏิบัติตามนี้ จะมีผลที่บังคับใช้ตามมาคือ เขาจะต้องแต่งตัวจัดเต็มแบบเป็นทางการตลอดทั้งสัปดาห์ ทำงานและเช้าวันอาทิตย์ ในช่วงระยะเวลาที่เหลือทั้งไตรมาสนั้นๆ ซึ่งการแต่งตัวแบบทางการนี้ ต้องไม่ใช่การใส่กางเกงยีน เสื้อยืด เสื้อมีฮู้ด หรือกางเกงขาสั้นสบายๆ แฮร์ริสยังต้องให้เงินโจอี้ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของเขาจำนวน สองร้อย เหรียญเพื่อใช้ตามใจชอบ ถ้าเขาไม่ได้จดบันทึกการกินแม้แต่วันเดียว จากนั้นแฮร์ริสภรรยาและเทรนเนอร์ก็เซ็นชื่อร่วมกันที่ท้ายหน้ากระดาษสัญญาฉบับนั้น ปฏิกิริยาของผมในตอนแรกผมรู้สึกว่าพันธสัญญาแบบนี้ดูเป็นงานเป็นการมากไปและไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงลายเซ็น แต่แฮร์ริสบอกผมว่าการเซ็นชื่อในสัญญาเป็นการบ่งบอกถึงความจริงจัง เมื่อไหร่ที่ผมข้ามในส่วนนี้ไป นั่นแปลว่าผมเริ่มจะไม่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้ว สามเดือนต่อมา หลังจากบรรลุเป้าหมายในไตรมาสที่หนึ่งแล้ว แฮร์ริสเพิ่มระดับเป้าหมายขึ้นไปอีก รวมทั้งผลที่ตามมาด้วยเช่นกัน ถ้าเขาไม่สามารถกินคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนได้ตามเป้า เขาจะต้องจ่ายเงินให้เทรนเนอร์หนึ่งร้อยเหรียญ และถ้าเขาไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เขาจะต้องจ่ายเงินให้ภรรยาถึงห้าร้อยเหรียญเพื่อใช้จ่ายอะไรก็ได้ และที่อาจเจ็บปวดที่สุดคือ ถ้าเขาลืมวิ่งเร็วแบบวิ่งสปรินต์ เขาจะต้องแต่งตัวแบบเป็นทางการจัดเต็มทุกวัน แถมยังต้องสวมหมวกของทีมแอลาบามาตลอดเวลาที่เหลือในไตรมาสนั้น ซึ่งทีมนี้เป็นทีมอเมริกันฟุตบอลศัตรูคู่แข่งของทีมออเบิร์นที่เขารักอีกด้วย กลยุทธ์นี้ได้ผลครับ จากการที่ภรรยาของเขาและเทรนเนอร์ทำหน้าที่เป็นพยานในการปฏิบัติตามข้อตกลง และในพันธสัญญาก็ระบุอย่างชัดเจนว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แฮร์ริสจึงลดน้ำหนักได้สำเร็จ การที่จะทำให้พฤติกรรมแย่ๆไม่น่าพอใจนั้น ทางเลือกที่ดีที่สุดคือทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เจ็บปวดในทันที โดยระบุไว้ในเอกสารพันธสัญญาสร้างนิสัยให้ชัดเจน หากคุณไม่อยากทำพันธสัญญาสร้างพฤติกรรมเต็มรูปแบบ ขอแค่มีพยานคอยควบคุมการปฏิบัติ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากแล้วครับ นักแสดงตลกชื่อ มาร์กาเร็ต โช แต่งเรื่องตลกไม่ก็แต่งเพลงทุกวัน เธอแข่งขันแต่งเพลงวันละเพลงกับเพื่อนของเธอ ซึ่งต่างก็ช่วยให้เธอทั้งสองคอยตรวจสอบกันและกัน การรู้ว่ามีคนเฝ้าสังเกตเราอยู่ เป็นเครื่องจูงใจที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งครับ คุณจะผัดวันประกันพรุ่ง หรือล้มเลิกน้อยลง เพราะจะเกิดผลเชิงลบกับคุณในทันที ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง พวกเขาอาจมองว่าคุณไม่น่าเชื่อถือหรือขี้เกียจ คุณไม่เพียงแต่รักษาคำมั่นกับตัวเองไม่ได้เท่านั้น คุณยังรักษาสัญญากับผู้อื่นไม่ได้อีกด้วย คุณอาจทำให้วิธีการเช่นนี้เป็นการกระทำอัตโนมัติ โทมัส แฟรงค์ เป็นผู้ประกอบการในเมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโด เขาตื่นนอนเวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีทุกเช้า และถ้าเขาตื่นไม่ทันในเวลานี้ จะมีข้อความเสียงส่งมาโดยอัตโนมัติว่า นี่หกโมงสิบนาทีแล้ว แต่ฉันยังไม่ยอมตื่นเพราะว่าฉันขี้เกียจ ดังนั้นฉันต้องจ่ายค่าความขี้เกียจห้าเหรียญผ่านระบบ PayPal ในกรณีที่นาฬิกาปลุกของฉันไม่ได้เสีย จำกัดไว้ที่ห้าเหรียญ คนเรามักพยายามแสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองให้โลกภายนอกรับรู้ เราหวีผม แปรงฟัน แต่งตัวดี เพราะเรารู้ว่าการกระทำเหล่านี้จะทำให้เราได้รับปฏิกิริยาที่ดีตอบกลับมา เราต้องการมีผลการเรียนดี และจบจากสถาบันการศึกษาชื่อดัง เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นายจ้าง คนรัก เพื่อนๆ และครอบครัว เราแคร์ความคิดของคนรอบตัว เพราะมันช่วยให้เรารู้สึกดี ถ้าคนเหล่านั้นชื่นชอบเรา นี่เป็นเหตุผลสั้นๆว่าทำไมการมีพยานบุคคล คอยช่วยควบคุมการกระทำของเรา หรือช่วยเซ็นชื่อในพันธสัญญาสร้างนิสัย จึงได้ผลดีมากครับ บทสรุป ความผกผันของกฎข้อที่สี่ของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคือ การทำให้พฤติกรรมนั้นๆไม่น่าพึงพอใจ เรามักจะทำพฤติกรรมแย่ๆน้อยลง ถ้าพฤติกรรมนั้นทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและไม่พอใจ พยานบุคคลที่ช่วยควบคุมพฤติกรรมสามารถสร้างผลกระทบได้ในทันที ถ้าเราไม่ทำพฤติกรรมตามข้อตกลง คนเรามักแคร์อย่างจริงจังว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร และเราเองก็ไม่ต้องการให้ใครมองเราในด้านลบ พันธสัญญาสร้างนิสัยสามารถใช้เพื่อเพิ่มผลกระทบทางสังคมต่อพฤติกรรมหนึ่งๆได้ โดยการให้บทลงโทษจากการไม่ทำตามสัญญาที่ให้ต่อสังคมและเป็นบทลงโทษทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดได้ การรับรู้ว่ามีคนอื่นคอยสังเกตคุณอยู่ เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ